สุดยอด ถ่ายแล้วครับ มาดูมาแล้ว ถือบ้าง ถือ ถ่ายเลยสด สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุภูสุขคนครับนี่ครับ นี่เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านป่าเรานะครับ โรงเรียนคุณครูออกนะครับเนาะวันนี้เรามีไอติมนะครับเนาะ มีไอติมมีขนมนะครับมาแจกนักเรียนครับ วันนี้ เข้า มาสร้างภาพกันนะครับเนาะมาสร้างภาพมีไอติมนะครับ สนับสนุนโดยนะครับผมช่างโชคนะครับผม แล้วก็มีขนมมีอุปกรณ์กีฬานะครับเนาะ เรื่องถือดีถือดีก็ปวดหัว นี่ครับอุปกรณ์กีฬานะครับเนาะมอบให้นักเรียน นะครับเนาะ นี่ครับ อุปกรณ์กีฬานะครับขอดู นี่ครับขนมนะครับเนาะ ไอติมครับเบอร์เกอร์ไอติม มือดีครับไอติมครับ สุดยอด มีไอติมมีครบเครื่องนะครับเนาะนี่มาแจก สวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อยสวัสดีครับผอ.ครับนี่ผอ.
สวัสดีครับ
อันนี้ผอ.สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมี อุปกรณ์กีฬามาให้น้ำครับมีตะกร้อมีเน็ตมีฟุตบอลฟุตซอลเนาะวอลเลย์บอลนะครับเนาะ มอบให้โรงเรียนนี่ครับน้องไทย MV นี่นะครับ
อ๋อเพลงพวกมันมา
นี่ครับถ่ายตรงนี้นะครับเนาะ
ไปแล้วคุณครูภาษาอย่างไรคุณครูภาษา
ผู้ชายญี่ปุ่นบ่
คุณครูภาษาอย่างไร
<laughs> นี่ขนมครับนี่ขนม
สามคนนี้รอแล้วใช่ไหม
นี่มาถ่ายแล้วครับมาถ่ายแล้วครับนี่ครับ
มาต่อแถวมา
มากินไอติมก่อน ไอติม
ถอย
มาเข้าแถวมาเข้าแถวครับ วันนี้เรามาสร้างภาพกันนะครับ <laughs> วันนี้เรามาจากมาน้ำนวดแต่เมื่อคืนเนี่ย นี่ มา จันแจ็คนะครับ มาช่วยกันมาช่วยกัน เพชรจิกก็มานะครับเพชรจิกนี่ เพชรจิกถึงกับไล่โรงเรียนเลยครับมากิจกรรมเลยครับเป็นกิจกรรมที่ดี นะครับเนาะ มาความสุขให้นิดหน่อยนะครับเนาะ มาหนากู ยืนท่าทางเลยวะ ได้ครับได้ครับมาเลยครับช่วยเลยครับให้คุณครูช่วยเลย ให้คุณครูจัดการเลย นักเรียนมารอแล้ว
รับไอศกรีมก่อนลูกเติมพลังก่อนค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะนักเรียนทุกคนเด็กๆนะคะเด็กๆที่มาในวันนี้นะคะก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เข้าแถวเลยนะคะเข้าแถว
พี่โจ้ฝากไลฟ์หน่อย ไปเข้า
ผมจะถ่ายให้
ไปขายเยี่ยมไปไลฟ์สดอยู่
ไลฟ์สดเหรอโอเค
เข้าแถวเลยนะคะ นักแสดง MV เพลงผู้บ่าวบ้านๆของเรานี่เป็นนักเรียนโรงเรียนเรานะคะป.1 กับป.2 นะคะไปดู หน้าตาได้นะคะว่าใคร
โอ้ยสวยมากเลยพี่เห็นเป็นไลฟ์สดอยู่
ผู้บ่าวบ้านๆคือสมัยประไพนะคะ สมัยประไพเป็นพระเอก เข้าแถวให้เป็นระเบียบนะคะเข้าแถวให้เป็นระเบียบ อ๋อมันไม่มีแบตนะ ไปชาร์จแบต เอาพี่แค่เป็นเทปไปกันเลย นะคะ อ๋อ ค่ะหลังจากที่รับไอศกรีมนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนนะคะ พักนะคะพักเที่ยงได้เลยนะตอนนี้ 11 นาฬิกานะคะ เดี๋ยววอลเลย์บอลเดี๋ยวค่อยไปชิงตอนบ่ายนะคะชิงตอนบ่ายเนาะ
ไปช่วยเขาแจกไหม เดี๋ยวรอ พี่วุฒิ
โอเคค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะจาก
พี่ถ่ายของพี่เลยถ่ายผมจะไปทำคลิปให้พี่เดี๋ยวพี่ไม่มีคลิปลง
กีฬา
เปิดนี่เปิดนี่เปิดข้างนี่
ล่มนะคะที่แข่งขันฟุตบอลชายเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เดี๋ยวผมเปิด
ให้มา หลังจากที่รับไอศกรีมเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถ่ายเอาเองเดี๋ยวไปทำคลิปให้
ให้มารับเงินอัดฉีดนะคะจากผู้ปกครองนะคะจากผู้ปกครองนะคะ แรงฮึกเหิมมาจากเงินอัดฉีด
ที่ โรงเรียนบ้าน อะไรนะ บ้านป่าเหล่า ใช่ไหมอาจารย์ บ้านอะไรนะ
มันปลาเล่า
ป่าเหล่า
ลอลิง
ขอบคุณค่ะด้วย
ไม่ขอบคุณค่ะเลย
ขอบคุณพี่เขานะ
โรงเรียนมีนักเรียนกี่คนคุณครูเนี่ย
อันนี้พระเอก
หมู่บ้านใหญ่เหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
97 คน
เอา97 คน
ซื้อหวยซื้อหวย97 97
97 97
9 79 97นะคะเด้ออย่าลืม
นี่ฮัลโหลนะครับ
ขอบคุณครับด้วยนะลูกขอบคุณครับ
ให้เราไทยเองเดี๋ยวจะเป็นคลิปให้เราไม่มีคลิปลง
นะครับ เป็นโรงเรียนที่เขามาถ่ายยกมีแล้วพี่โจเนาะ
ครับ
มีทางโรงเรียนเขามีแข่งกีฬาสี เราก็เอาไอติมนะครับแล้วก็อุปกรณ์กีฬามาให้น้องนะครับเนาะ บ้านโรงเรียนบ้านป่าเรา โรงเรียนบ้านป่าเรา โรงเรียนคุณครูออฟนะ นิดหน่อย
นี่ก็เป็น กีฬาสีด้วยนะ
ว้าวไม่ใครคิดจะได้ใครจะรู้มันคือ
มาทำอะไรพี่วุฒิเนี่ยยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
มาแจกไอติมแจกขนม
มีเครื่อง อุปกรณ์กีฬาด้วย
อุปกรณ์กีฬาเรา ทั้งหมด 4,000 กว่าบาทนะครับเนาะ ขนมอีกประมาณ 2,000 นะครับเนาะแล้วก็ ไอติมอีกนะครับเนาะ 1,500 มาให้น้องๆเพิ่น อย่าลืมเข้าไปฟังนะครับเด้อผู้บ่าวบ้านๆนะครับ ทางยูทูบกกแต้สตูดิโอตอนนี้ก็ 50,000 วิวแล้ว
บ้านนะครับ
บ้าน
ฝากคุณครูเปิดด้วยของผู้บ้านบ้านนั่นเอง
แจกป่ะครับ โอ้ถือกล้วยโบราณเนี่ย
เอาจะเปลี่ยนมือไหมให้สเตฟานให้ยังต๊อกไหม
ก็มา โรงเรียนครูออฟ
บ่คือหรอกบ่คือ ยังตกบ่คือคิ้วเรา
เขาสิบ่อยาก
เด็กใหม่สิเมา
ยังหน่อยสิเมาบ่คือ
ใส่เยอะผมเลยหัวหน้ามาดิดู
จะเยอะ โอ้วัดดีมันมาบอกนี่เลย
นั่นแน่คุณครูใส่ฝั่งนู้นน่ะ คุณครูคะคุณครู เด็กน้อยแถวนี้บ่ทันได้ข้าวเหนียวอยู่
สวัสดีครับ ผมนำต่อครับ วันนี้ก็
ข้าวเหนียวได้แถวเดียวเพิ่นว่า
เอา ไอติมขนม มาแจกเล็กหน่อยโรงเรียนบ้านป่าเหล่านะครับเนาะ
อืมอืมอืม
เป็นกิจกรรมของทางขายกแสครับ
อืม
เบิดแล้วมาเอาอีกเด้อ
อันนั้นก็ผู้ใดหันนะครับ
มี มีคนถามทำไมเด็กๆไม่ใส่หน้ากากเลยอาจารย์พี่ปุ๊
เขาแข่งกีฬาสี
เขาแข่งกีฬาสีเนาะ
โรงเรียนเขา
แต่ทีมงานเราใส่ทุกคน
แต่ทีมงานเราใส่ทุกคนนะ
เนาะพี่ลินเนาะเราใส่ทุกคน
แต่ทีมงานใส่ทุกคนเด้อค่ะเด้อ
เด็กๆแข่งกีฬาครับ
อยู่ตรงนี้ก็มันอยู่ในป่าไม่ได้ไปไหนหรอก ไม่ญาติตัวไหนก็หนา
ป่าอยาก
วันนี้เชื้ออะไรมันอ่อนตัวแล้วครับจะไปญาติจะไปตามกระแสให้มันมากไหม
ถามยัง ลินน่ะติดมาแล้วนะคะอาการปกติเด้อบ่มีปัญหาแล้วตอนนี้ก็กักตัวครบ10 วันแล้วนะคะคุณหมอนัดแล้วไม่มีปัญหาค่ะแต่ว่าเขาก็ save ตัวเองอยู่
นักเรียนที่รับไอศกรีมเรียบร้อยแล้วนะคะให้
เราต้องอยู่กับมันให้ได้ครับมันหนีไปมันหนีจากเข้าไปหรอกแค่นี้ก็
ใช่ครับ
ด้วยนะคะ
อยู่ด้วยกันไปด้วยกัน
ที่โรงอาหารในเวลานี้เลย
ก็ป้องกันให้ดี อย่าตระหนกให้มาก
ป้องกันมากไอติม
สวมหน้ากากล้างมือ
นะครับ จักรินนะครับ
น้องๆเพิ่นก็อยู่บ้านเพิ่นนี่แหละเพิ่นบ่ได้ไปใส่ไป
พระเอกใหญ่นะครับ
อยู่ไหนเอ่ย ตอนนี้ตามหาตะกร้ายาทำแผล
เป็นจังหน่อย
ฝรั่ง
เลี้ยงไว้แท้ก็มีความสุขนะครับ
แจกตัวครับ
ให้ความไปเฮ็ดบุญอยู่วัดหรอกพี่น้องเราซื่อๆอยู่แล้ว
ฝรั่งบ่กินหยัง
เอาตรงๆซะเนาะ
กินแต่ตัว
วัดธุรกิจไปหมดแล้วครับวัดมาให้หน่อยกิน ความสุขเราอิ่มใจอิ่มบุญนะครับ เล็กหน่อยมาต่อคิว
พระเอกนางเอก MV เขาอยู่ในนี่หลายคนอยู่ด้วยเนี่ยไปใส่เบิร์ละ
คุณครูครับโรงเรียนมีกี่คนครับ มีนักเรียน97คนครับ ครับผม แล้วก็จะมีนะครับ เราจะมีอุปกรณ์กีฬา มีตะกร้อยี่ห้อมาราธอนตัวนี้ ฟุตบอลนะครับ
มีเน็ตตะไคร่ก็มีนะ
กับเน็ตวอลเลย์บอลนะครับ600กว่าบาทวันนี้อย่างดีครับแข่งระดับแข่งกีฬา จะไปมอบคุณครูนะครับเนาะไปมอบคุณครู ผมเราก็เองแค่ไปยกให้ หลังจากที่เขาแจกอาทิตย์แล้วเขาก็จะมอบ ให้คุณครูแล้วคุณครูไปแจก นักเรียน นะ กินวัดไหมเอามาดูมา
อุ๊
โอ้ยตาย
กินถ้วยทาละ แรงไอเตรียมทักกันมาเนี่ยไปยัง ถ้วยกับสิบ่ย่างละบาดเนี่ยซาอะไร
ค่อยมาแจกไอติมต่อ
ตาโดนนะครับถ้วย
อาจารย์ฝากหน่อยครับวันนี้ เป็นความรู้สึก
ทักซ่าเว้ย
วันนี้ก็
ดีใจ
เป็นมือที่เฮา มีกิจกรรมนะครับเนาะ ก็คือนำขนมไอติมมาแจกนักเรียนบ้านป่าเลา กิจกรรมของไอ้ ไข่ก็แก่
อาจารย์จะลงเล่นไหมครับวันนี้ลงอยู่นะ
บรรยากาศไม่เบิ่งครับพี่น้องครับ นี่เรามาทำ
ก็คือว่า
ความดี
ลงเพราะว่าไอ้ ทีมเฮามันสิพ่อบ่ ไปใส่ด้วย
ก็
บอลใส่บอลมีชื่อ
โอ้เส้นหลังกินเบิดอ่ะ
อร่อยครับ
เส้นหลังกินเบิดล่ะ
อร่อยครับ
กำลังใจให้ทีมงาน
เป็นกำลังใจให้
โอ้แห้งมาแล้ว
ทีมงาน ทางสาย
โอ้ข้าวเหนียวกับเบิดล่ะข้าวเหนียวเบิดล่ะข้าวเหนียวเบิดล่ะ โอ้จกกระเดียวเบิดจ้าอะไรเว้ยเส้นกระดิ่งจ้าอะไรเว้ย
หลังปีใหม่
เบิดแล้วข้าวเหนียวเบิดแล้ว
ปล่อยออกไป พอตอนนี้ทายทำบ่ทันแล้ว
เต้นเพลงปีใหม่เสร็จก่อนเต้นเพลง
ได้ครับ โรงเรียนเนี่ยของคุณครูจริงนะครับ
เป็นมวย เต้นเพลงผู้ว่าบ้านก่อนปีใหม่
ทุกคนเลย
หลังปีใหม่รับชม ซีรีส์ บ่าวบ้านบ้าน
เปิดเพลงแล้วเดี๋ยว
มาเต้น
ผู้บ่าวบ้านบ้าน
โอ้ยยายเต้นนอนมือเจ็บเอว
เยอะมากเลย
วุดเป็นแม่นะ
อย่าลืมไปฟังเพลงนะครับเด้อ ผู้บ่าวบ้านๆวุฒิกาฬสินธุ์นะครับเอาวุฒิกาฬสินธุ์ฟังเพลงอะไรเนี่ย
วุด
โอ้ถ่ายรูปอยู่
โอ้ถ่ายรูปอยู่ ฝากเพลงหน่อย
ฝากเพลงผู้บ่าวบ้านๆนะครับปล่อยได้2 วัน
ไปดูได้ที่ไหน
ได้10,000 วิวแล้ว
ไปดูได้ทางไหน
ทาง กกแต้สตูดิโอครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนด้วยนะครับ สู้เต็มที่
ดูเต็มที่
เหมือนปีใหม่ ตลอดปี มีความสุขทุกท่าน แน่นอน
ปีหน้าครับฝากด้วยครับซีรีส์เนาะ ซีรีส์ผู้บ่าวบ้านๆนะครับเนาะ หลังจากที่เขาปล่อยเพลงแล้วเขาก็จะปล่อยซีรีส์ ผู้บ่าวบ้านๆนะครับ เฮ็ดไปจน คน ก็มาเบิ่งก่อนละก็สิเศร้าเฮ็ดคือปอบนี่ คือปอบใหญ่มาก เฮ็ดจนคนมาเบิ่ง
ก็รู้เบิ่ง
จบไปซื้อ ที่ตอนอันย่ายเล่าเถ่าแล้วครับ
ตอนหนึ่ง500,000กว่าตอนสอง200,000ตอนสามรวมประมาณ50,000
ที่ตอนอัน ที่ตอนย่ายมาแล้ว เราเถ่าแล้วครับ เรามาถ่ายบุกสมบัติเรามาเรียนมาเมื่อย ก็เลยพักไปก่อนเนาะไม่แน่อาจจะรีเทิร์นก็ได้นะ คุณยายเราร่างกายมาคอยแข็งแรงนะครับเนาะเรา มาเราเรียนอยู่วัดมือเราเมื่อยเราซ้ำ แต่เราเรียนในยำเนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยครับเรียนอยู่วัดมือมาเลยนะ เราบุตรของมาทรมานครับ เลยเอา โอบาบ้านๆแกล้งให้รุ่นกีฬาห้อยนะครับมาเลย
โอ้โห มาส่งได้พอกันมาจะไทยอีก
อะไรนี่อะไร
แบบเท่เลยอะ
ผู้บ่าวบ้านๆครับผู้บ่าวบ้านๆเลย
โอ้โห
ไหน นะครับเดี๋ยวเรา ขออนุญาตนะครับเนาะ พักได้สดได้
ไม่ ไปเอกเอ็มวี
มา ไปกันนะครับเนาะแต่ขนมวัดนะครับเนาะ
เด็ก
นะครับเราจะถ่ายรูป พวก ต่างภาพ ครับนี่ครับพี่น้องครับขอบคุณแล้วครับอย่าลืมติดตามชมผู้บ่าวบ้านๆนะครับเด้อ ไปแล้วครับทีมงานเรา พร้อม ลุยนะครับเนาะ